สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานความรักแบ่งออกมาเป็นพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน และตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดไล่เรียงกันแบบนี้แทบจะทุกคลิปเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นพลังงานโดยรวมค่ะนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นได้นะคะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้พลังงานที่มันเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ID ที่ทิ้งไว้ตรง description นะคะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องของเรา ลิปสติกซาริก้าค่ะ ลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ มีทั้งหมด 3 สี 3 แท่งค่ะนะคะ แบ่งเป็นสาริกาสั่งงาน สาริกาสั่งเงิน และสาริกาสั่งรัก <coughs> ขอโทษค่ะ คุณสามารถใช้ 2 แท่งนี้ผสมกันได้ ก็คือสั่งเงินกับสั่งงานไปด้วยกัน หรือจะใช้สั่งเงินกับสั่งรักไปด้วยกันก็ได้ หรือจะใช้ทั้ง 3 แท่งนะคะ ก็ แต้มผสมกันอย่างนิดหน่อยก็จะเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ ลิปสติกผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ คุณสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดรวมไปถึงบทสวดมนต์ของลิปสติกของแต่ละแท่งได้ มีทิ้งไว้ลิงก์ไว้ตรง description นะคะ ก็คือลิงก์ ของซาลิก้าเป็น Line Official คุณสามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้ใน Line Official แล้วก็ คลิกดูบทสวดมนต์ในนั้นได้ก่อนจะใช้งานนั่นเองนะคะ โอเค เรามาดูซิว่าพลังงานความรักของเพื่อนๆเราในสถานะของคนที่มีคู่เป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคม นี้นะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ Two of Pentacles The Tower Ace of Wands และ Nine of Artemis นะคะ คนที่เกิดในราศีธนูในสถานะของคนที่มีคู่ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเจอกับเรื่องอะไรที่มันแบบ ไม่คาดคิด นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่คาดคิด ซึ่งมันส่งผลในแง่ของการเงินคุณ ส่งผลในแง่ของการงานและอาชีพ ที่คุณจะต้องตัดสินใจ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็จะ มีทั้งความเครียด มีทั้งความหวังอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดเรื่องราวกับคุณแบบไม่ทันคาดคิด แต่แล้วมันในโชคที่มันร้าย มันก็ยังมีอะไรที่ดีๆเข้ามานะคะ พอคุณได้รับข่าวร้ายปุ๊บ คุณอาจจะได้รับข่าวดีเข้ามาในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน ข่าวดีในที่นี้ก็คือน่าจะมีในเรื่องของโอกาสและช่องทางอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันน่ากังวลใจอย่างมากสำหรับคุณชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณมาดูซิพลังงานของคู่คุณเป็นเช่นไร Seven of Pentacles ค่ะ Hierophant Two of Swords Queen of Swords Knight of Pentacles ค่ะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่เรื่องราวความรู้สึกความในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆของคนรักคู่ครองคุณก็ยังดูเป็นปกติดี แต่มันก็มีช้อยส์เข้ามา มันมีทางเลือกเข้ามาทำให้เขาต้องคิดทำให้เขาต้องตัดสินใจ มันเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของความมั่นคง อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนหรืออะไรเพิ่มเติมก็เป็นได้ แล้วมันก็มีห่วงไปถึงคุณด้วยนะคะ เพราะว่าคุณสองคนเป็นคู่กัน เขาก็ย่อมที่จะต้องคิดแทนคุณด้วยในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับตัวชาวราศีธนูนั่นเอง อาจจะเป็นเรื่องราวที่เน้นไปทางด้านเรื่องงานที่มันจะ เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาจะต้องกังวลหรือจะต้อง คิดแทนคุณในอนาคตว่ามันจะเกิด ความมั่นคงหรือเสถียรภาพทางด้านของการเงิน ในครอบครัวหรือเปล่าในอนาคต ซึ่งมันก็เป็นช้อยหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกกังวลมาก แล้วก็คิดแทนคุณไปด้วย ซึ่งมีแนวโน้มที่จะ มองถึงในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆ อันนี้ในความคิดของเขาพลังงานของเขาออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เรื่องราวของความรักหรือความสัมพันธ์มันไม่ค่อยหวานชื่นนะ แต่มันจะมีความเข้าอกเข้าใจ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ในนี้นะคะ มาดูพลังงานความรักหรือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณ มันจะเป็นเช่นไร ไพ่ The Death ค่ะ คุณสองคนอาจจะรู้สึกอารมณ์ในด้านของความรัก ความปรารถนานี่มันลดน้อยลงไปนะ ทั้งคู่เลยนะคะ Chariot เพราะมันมีในเรื่องของ ความ การตัดสินใจในแง่ของการงานหรืออะไรต่างๆในระยะยาวมันเข้ามา มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะกังวลกับจุดนี้10ถ้วยเข้ามาค่ะแต่ความรู้สึกในด้านของการปลองดองความเป็นคู่กันหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันการเป็นคู่คิดที่ดีต่อกันมันมีเกิดขึ้น4ดาบ5ถ้วยนะคะ เอาละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้คุณสองคนอาจจะเป็นในเรื่องของช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ความรักความเข้าอกเข้าใจแล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ดูจากหน้าไพ่มันก็มีทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ยังจะมีความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าความหวานในด้านของความรักมันไม่ค่อยชัดเจนนักนะคะ บางครั้งก็อาจจะนิ่งนิ่งนิ่งเฉยนะคะไม่ทำการบ้านอะไรประมาณนี้แต่มันก็มีในเรื่องของความกังวลต่อความเป็นอยู่หรือความมั่นคงในอนาคตของคู่ครองนั่นเองนะคะ ดูจากแนวโน้มก็ถือว่า มันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันรบกวนจิตใจคุณนะคะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีความสุขในด้านของความรักได้แต่ว่าในความรู้สึกที่มันหงุดหงิดหรือความรู้สึกที่มันแบบไม่สบายอกสบายใจนะในด้านของหน้าที่การงานมันก็จะถูกลบลืมด้วยความรู้สึกที่เอาใจใส่ของคนรักของคุณที่มีต่อความกังวลในเรื่องของ ความมั่นคงทางด้านการงานของคุณเข้ามาแทนที่นั่นเองนะคะ มาดูซิว่าไพ่ นางฟ้าจะมาให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะคะ ในเรื่องราวของความรัก Don't stop. Listen to your intuition. Trust. Yes นะคะ Don't stop อย่าหยุด อย่าหยุดในที่นี้ก็คืออะไร อาจจะเป็นเรื่องของในเรื่องของความฝันความคิดหรืออะไรต่างๆนานานะคะ อย่าเพิ่งหยุดคิดอย่าเพิ่งหยุดฝันถึงความก้าวหน้าถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่า มีความมั่นคงอยู่ในนั้นนะคะเขาบอกว่าให้ฟังเสียง ภายในของคุณ นะคะให้ฟังเสียงภายในของคุณนะคะเชื่อใจกันและกันนะคะเชื่อใจกันและกันและนั่นแหละมันจะเป็น ความผูกพันที่มันสตรองมากขึ้นเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ของชาวราศีธนูก็อาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าบททดสอบเข้ามาเรื่องราวระหว่างชีวิตคู่ว่าจะจับมือกันไปและฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรค ในช่วงเดือนนี้ไปได้อย่าง ลงตัวด้วยกันหรือไม่ นะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณก็จะได้เข้าอกเข้าใจและรู้จัก รู้จิตรู้ใจรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของคนที่คุณรักนะคะว่าเขาเนี่ยมีความเป็นห่วงคุณได้มากน้อยแค่ไหน แล้วขอให้คุณเชื่อใจนะคะถ้าเขาจับมือคุณไปและข้ามผ่านปัญหานี้ไปได้ก็ถือว่าความรักของคุณสตรองขึ้นแล้วก็เข้มแข็งขึ้นผ่านบททดสอบนั้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงพีเรียดนี้มันก็อาจจะเป็นเหมือนกับอุปสรรคที่มันเป็นด่านด่านหนึ่งที่ทำให้คุณจะต้องฝ่าฟันกันไปพอฝ่าฟันกันไปได้แล้วเนี่ยความรักของคุณก็จะสตรองขึ้นแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคู่ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีธนูนะคะมาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ The Fool ค่ะ Page of Wands Seven of Swords The World King of Pentacles คุณเป็นเหมือนคนที่รักอิสระ ชอบทำอะไรที่มันไม่ค่อย ซ้ำซากจำเจเบื่อหน่าย บางครั้งนะคะในพีเรียดนี้คุณก็อาจจะหาความตื่นเต้นให้กับชีวิตโดยการแอบคุยกับคนอื่นก็เป็นได้นะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ คุณอยากได้ความมั่นคงจากคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วยนะคะคุณคาดหวังถึงความรู้สึกที่มันจะเติมเต็มกัน เข้ากันได้ในทุกมิติอะไรประมาณนี้แต่แล้วจริงๆแล้วบางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่เกิดอาการขี้เบื่อความจำเจเอาง่ายๆดื้อๆแล้วก็บางทีก็อาจจะแอบทำอะไรโดยปกปิดซ่อนเร้นใครอีกคนหนึ่งของคุณที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ก็เป็นได้พลังงานของคุณโชว์มาเป็นลักษณะแบบนี้ บางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เอาใจออกไปโฟกัสกับเรื่องของ การท่องเที่ยวหรือการไปไหนสักแห่งหนึ่งนะคะบางทีก็มีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นคนที่คุณคบคนที่คุณคุย มันเหมือนกับเดือนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ ขี้เบื่อมากเป็นพิเศษอะนะคะ ใจชอบออกไปอยู่ข้างนอก ไม่อยู่กับที่กับทางสักเท่าไหร่ อ่ะ ความรู้สึกของเขาเป็นเช่นไร Nine of Chalices The Tower The World Hunt The Lord of Shadow The Fool Green Man High Priestess รู้แล้วว่าทำไมคุณถึงรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะความไม่ชัดเจนของใครคนนั้นที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วย เขามักจะทำอะไรตามความรู้สึกของตนเองเป็นที่ตั้งนะคะ และบางทีเขาก็เงียบหายจากคุณเนิ่นนาน จนมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาน่าจะปล่อยมือคุณแล้วหรือยัง ทำไมคุณถึงไม่ค่อยได้รับการ ติดต่อหรือไม่ได้รับข่าวสารจากเขาเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเขากำลังมัวที่จะไปละเลงล่าหาความสุขใส่ตัว ซึ่งการหาความสุขใส่ตัวนี้อาจจะหาความสุขจากการเดินทางท่องเที่ยว หรืออาจจะไปหาความสุขกับสิ่งอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่ก็เป็นได้ พลังงานของเขาโชว์มาลักษณะแบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ 10 ถ้วยค่ะ The Emperor Six of Pentacles Three of Cups Five of Pentacles คุณสองคนเนี่ยมันก็มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งนะ นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดมีใครสักคนที่คุยแล้วคุยกันทุกวี่ทุกวันจนกระทั่งแบบรู้ว่ามันเป็น ขาประจำของกันและกันแล้วเนี่ย คุณก็มักที่จะแบบว่าทิ้งขาประจำไว้ตรงนั้น แล้วก็ออกไปเลิงล่ากับขาจรประมาณนี้ไปเรียกร้องเอาความสำคัญหรือความสุขสนุกสนานกับขาจรนะคะ ก็เลยทำให้บางครั้งในช่วงพีเรียดนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการห่างกันเงียบกันไอ้ช่วงที่ห่างช่วงที่เงียบเนี่ยไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ ก็คือหายไปสานความสัมพันธ์กับอะไรใหม่ๆที่มันจะเข้ามาปุ๊บวาบในช่วงนี้ไปเรียกร้องความสนใจจากคนภายนอก ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการเช็คเรตติ้งมากกว่า มันไม่ได้หมายความถึงการทำอะไรที่มันซีเรียสจริงจังกับคนที่เข้ามาชั่วครั้งชั่วคราวแต่การที่คบหาหรือความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยมันก็ยังคงเป็นความรู้สึกที่มันแน่นแฟ้นสตรองและยึดมั่นนะ มันมีการ มันมีความรู้สึกห่วงหา มีความรู้สึกที่มั่นคงอยู่นะ เหมือนคุณกับเขาก็คบหาหรือว่าพูดคุยกันมาได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็เลยมีความรู้สึกไว้วางใจว่าไม่ว่าจะเงียบหายหรือจะ นิ่งไปแค่ไหน เดี๋ยวสักพักก็จะกลับมาจูนกันใหม่อีก เมื่อว่างตรงกันเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ห่างหายไปก็มีบ้าง ไม่ว่าคุณหรือกับใครอีกคนนึงเนี่ย คนที่คุณคบคนที่คุณคุย ก็ยังมีแอบเผลอไผลไปคุยกับคนอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นเรียกว่ากำไรชีวิตหรือรสชาติชีวิตอะเขาคิดลักษณะแบบเนี้ย ทั้งคุณและของเขาก็คิดไม่ต่างจากกันสักเท่าไหร่ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรอีก Opportunity โอกาสใหม่ๆ Success ความสำเร็จ A year from now 1 ปีนับจากนี้ Recover ทุกอย่างจะดีขึ้น Perfect timing โอเค นะ อ่ะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวข้ามมา step ที่มัน success แล้ว step หนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ก็ยังไม่ได้ success อย่างเต็มที่ เพราะว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆ โผล่เข้ามา ไพ่มาบอกว่าอีก1ปีจากนี้ไปอ่ะ ทุกอย่างมันก็จะเริ่มดีขึ้น และช่วงนั้นยังมีกันและกันอยู่ มันคือเวลาที่เป็นเวลาที่ perfect สำหรับคุณ2คนในการที่จะขยับปรับความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่มั่นคงมากกว่าเดิม หรือเป็นตัวจริงของกันและกันมากกว่าเดิมนั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าคุณปล่อยใจปล่อยคนที่คุณคบเนี่ยให้เป็นอิสระเพื่อจะไปเรียนรู้คนอื่นๆ แล้วเอามาเปรียบเทียบกับคนที่เรายังคบกันอยู่ยังคุยกันอยู่ ว่าใครคนไหนที่จะเป็นคนที่ดึงใจดึงความรู้สึกได้ดีที่สุด มันเหมือนเป็นช่วงลองของอ่ะนะคะ คุณก็ลองของลองปล่อยใจไปให้คนอื่น ลองคุยดูว่าคนอื่นจะเข้ามามีอิทธิพลดึงใจคุณได้หรือเปล่า ส่วนเขาก็คิดไม่ต่างจากคุณนะคะ ก็คือลองของดูซิว่าใครคนอื่นจะมีแม่เหล็กพอที่จะดึงดูดเขาเข้าไปติดกับความรู้สึกใหม่ๆนั้นไปหรือเปล่า แต่ดูแล้วอ่ะ ไม่ติด คุณสองคนก็ยังคงมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่ connect กันหรือเชื่อมต่อกัน หรือมันเป็นลักษณะเหมือนกับคุณกับคนคนนี้ที่คุณคบเนี่ยมันมีพลังงานที่เหมือนกันมากเหมือนเป็นคู่แฝดกันอ่ะเหมือนเป็น twin flame อ่ะพอเวลาคุณคิดอย่างนี้เขาก็คิดเหมือนกับคุณ มันก็เลยทำอะไรออกมาเป็นพฤติกรรมที่คล้ายๆกันเลียนแบบกัน ซึ่งใน twin flame เนี่ยมันก็จะมีสายใยที่แบบเชื่อมต่อถึงกัน มันก็เลยทำให้ตัดกันลำบาก เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาบอกว่าอีก1ปีนับจากนี้ไปทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น มันเป็นเวลาที่เป็น perfect timing ของความสัมพันธ์ เพราะนั้นเราก็ลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะว่า Perfect Timing มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้อีก1ปีจริงหรือไม่นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับสัปดาห์นี้เดือนนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะของการปลดปล่อยใจตัวเองช่วงลองของกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคนโสดชาวราศีธนูเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ Six of Cups ค่ะ Four of Cups Two of Pentacles The Moon Queen of Pentacles ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับคุณไม่ค่อยพึงพอใจกับ อะไรบางอย่างหรือใครบางคน นะคะ แล้วคุณก็ทำให้คุณนึกถึงคนเก่าๆในอดีต คนที่ยังคงอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ นะคะแต่ถามว่าคนคนใหม่เนี่ยที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันก็ คุณคบคุณคุยได้นะแต่คุณก็ยังไม่ได้ให้ค่าหรือยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขามากเท่าที่ควรนะคะ เพราะดูเหมือนแล้วทิศทางของความสัมพันธ์มันยังไม่ได้เด่นชัดนักในแง่ของความรักแต่มันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนมีคนพูดคุยหรือมีคนคอยเป็น มีที่ปรึกษาหรือมีอะไรต่างๆนานาที่มันสามารถพูดคุยกันได้ก็คุยไปเพราะคุณยังรู้สึก ถึงความไม่พึงพอใจอะไรบางอย่างในตัวของใครคนนั้นด้วยมันเกิดขึ้นในไพ่นะคะอ่ะมาดูซิว่าเขาเป็นใครกัน Six of Wands High Priestess The World Tree Nine of Wands Ace of Pentacles คุณน่าจะเจอกับหรือคุณน่าจะเจอกับ คนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วอะนะพลังงานมันโชว์มาว่าคุณรู้สึกไม่ happy กับสถานะที่เขาเป็น เขาน่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการแอบคบแอบคุย หรือเป็นแอบรู้สึกต่อกัน ซึ่งคุณก็รู้สึกสัมผัสได้ว่าเขาคนนี้มีอะไรที่แตกต่าง มีอะไรที่แบบว่าคิดกับคุณในแนวทางที่มันพิเศษเกินกว่าปกติ ถ้าถามว่าคุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกไม่ค่อย happy เพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณอาจจะมองว่าปมนี้มันเป็นปมที่มันยังไม่ได้ smooth เสียทีเดียวกับการที่จะมา เปิดตัวในเรื่องของสถานะ หรือการพูดคุยว่ามันจะไปในทิศทางใดนะคะ แต่คุณก็คุยไป คุยไปอย่างนั้น มันทำให้คุณเปรียบเทียบนึกถึงความรักครั้งเก่าที่เพิ่งผ่านไป ว่าความรักครั้งเก่าคุณกับคนคนใหม่นี้มันเป็นเช่นไรนะ เกิดเปรียบเทียบกัน แต่ถามว่าคุณตัดคนพลังงานเก่าๆไหม คุณก็ยังไม่ได้ตัดพลังงานเก่าๆ แต่พลังงานนั้นมันน่าจะมีความ กังวลใจหรือความเครียดหรือใครคนนั้นของคุณ เขาอาจจะไปมีคนใหม่แล้ว แต่คุณยังลืมเขาไม่ได้ แต่พอคุณมาเจอคนคนนี้ ซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับคนคนเก่าของคุณ เพียงแต่ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว พอเขามีคู่อยู่แล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว มันก็เลยเกิดจุดด่างพร้อยในเรื่องราวของความรู้สึก เหมือนกับว่าคุณพยายามอยากจะเริ่มต้น แต่มันยังเริ่มต้นไม่ได้อย่างเต็มที่ เพราะใครเขาคนนี้ก็ยังไม่ได้โสดอย่างแท้จริง มาดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไร Six of Swords Ace of Wands Page of Pentacles King of Pentacles 8 ดาบ มันมีการเริ่มต้นนะกับคนที่เข้ามาพลังงานที่เข้ามาหาคนคนโสด มันมีการเริ่มต้นกัน มันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือมันมีในเรื่องของการ support อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคต อาจจะเป็นการ support ในด้านของการเงินก็ได้ มีการเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งคุณก็มีความรู้สึกที่รู้สึกผิดอยู่ในใจด้วย ในอนาคตนะไพ่8ดาบมาเป็นบทสรุปก็คือคุณก็มีความกังวลมีความเครียดอยู่ลึกๆ เพราะความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่าคุณรู้ บทจบมันอยู่แล้วว่ามันอาจจะไม่ได้เติบโตไปในทิศทางไหน แต่เหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันหรือมีความสุขกับ ความรู้สึกณปัจจุบันเป็นที่ตั้ง คุณก็อาจจะตัดสินใจเริ่มต้น แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ มันจะสดชื่นหรือมันจะสดใหม่ในช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะคะ แต่พอต่อไปมันมีความกังวลที่เจือปนอยู่ แล้วใครคนนี้ที่คุณเริ่มต้นด้วย เขาอาจจะมีข้อเสนอหรือเขาอาจจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในด้านใดด้านหนึ่งเข้ามา หรือไม่ก็อาจจะช่วยเหลือในด้านของการเงิน มันก็เลยเป็นเงื่อนไขที่ทำให้คุณก็ต้องจำยอม นะคะ คนโสดก็ต้องจำยอม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในสภาวะแบบนี้ก็ขอให้คุณคิดถึงตัวเองให้เยอะๆ ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง คุณต้องการความรักหรือคุณต้องการเงิน ถ้าคุณต้องการความรัก คุณก็อาจจะต้อง เลือกที่จะต้อง ยึดมั่นกับเรื่องของความรักและคนรักที่เขามีคุณเพียงแค่คนเดียว แต่ถ้าคุณต้องการเงิน คุณไม่ต้องการในเรื่องของความรัก คุณก็ต้องทำใจยอมรับสภาพ ว่าคุณจะต้องตกเป็นเบี้ยล่างทางอารมณ์และทางความรู้สึกของใครอีกคนหนึ่งไปตลอดนั่นเอง นะคะ ก็ต้องตัดสินใจเลือกดูสำหรับชาวราศีธนูนะ มาดูซิว่าไพ่นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรอีก Take action ค่ะ Forgiveness Perfect timing Romance If you believe บางทีคุณอาจจะแพ้กับ การเอาอกเอาใจก็ได้นะ คุณอาจจะแพ้ คุณอาจจะแบบ ยอมจำนนกับสิ่งที่เขาเสนอเงื่อนไขที่เขาเสนอ หรือไม่บางครั้งคุณก็มีความรู้สึกว่ามันก็ยังดีกว่าคุณไม่ได้รับความอบอุ่น ไม่ได้รับความรักอะไรในช่วงนั้น เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเปิดใจแบบ รับเขาเข้ามานะคะ ไพ่มันก็ออกมาบอกว่าแต่ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าเวลาที่ดีและความสุขที่แท้จริง มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่คุณต้องทำอะไรตอนนี้เพื่อเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อน ถ้าคุณเชื่อ ในเรื่องราวของความรักที่ มันมีความสุข มันมีความโรแมนติก แล้วมันมีการให้อภัยอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณอาจจะต้อง take action อะไรบางอย่างเพื่อเป็นการ ดึงตัวเองออกมาจาก มายาหรือบททดสอบอะไรที่แบบว่ามีใครคนนั้นยื่นมาให้คุณ เพื่อรอเวลา ช่วงเวลาที่มัน perfect จริงๆที่มันจะมีเข้ามาในอนาคตถ้าคุณเชื่อในเรื่องของความรักที่มีอยู่จริง ไพ่นางฟ้าออกมาพูดในลักษณะแบบนี้ คุณก็ลองเก็บไปทบทวนหรือเก็บไปคิดดูว่า แท้ที่จริงแล้วชีวิตคุณต้องการอะไรระหว่างความรักกับความสะดวกสบาย นะคะ บางครั้งเราอาจจะต้องเลือกมันอาจจะไม่ได้มาพร้อมกันก็ได้นะคะ ถ้ามันมาพร้อมกันในคนคนเดียวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเหมือนการถูกหวยค่ะแต่บางครั้งคนเรามันอาจจะไม่ได้ถูกรางวัลใหญ่เสมอไปบางทีได้รางวัลเล็กๆหรือบางทีก็ไม่ได้ถูกรางวัลเลยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกที่จะเสี่ยงหรือเลือกที่จะเสียโอกาสมีอยู่แค่2ทางเท่านั้นเองนะคะ โอเคจบแล้วหากชอบการอ่านไพ่สไตล์นี้นะคะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ